สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเสริมศรีสินธวานนท์ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังเมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ในการพระราชทานเพลิงศพรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเสริมศรีสินธวานนท์ ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ เก้าสิบสี่ ปี รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเสริมศรีสินธวานนท์ เกิดเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นบุตรีของพระยาชัยยศสมบัติ เสริมกฤษณามระ กับคุณหญิงชัยยศสมบัติ ศรีกฤษณามระ ในวัยเด็กศึกษาที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ โรงเรียนมาตาเดอีวิทยาลัย ก่อนศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และเรียนเตรียมแพทยศาสตร์ ได้รับพระราชทานปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ จากนั้นเข้าเป็นแพทย์ประจำบ้าน แผนกสูติศาสตร์ นรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและได้ไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา ด้านสูตินรีเวช รวมทั้งศึกษาต่อเฉพาะทางด้านพยาธิวิทยาและเซลล์วิทยาของงานด้านสูตินรีเวช ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เข้ารับราชการที่ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งหน่วยพยาธิวิทยาและเซลล์วิทยาของภาควิชาระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีโอกาสปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณพระบรมวงศ์ นอกจากนี้ยังบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เป็นกรรมการในมูลนิธิต่างๆและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเสมอมา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงหารือเกี่ยวกับการวิจัยด้านโรคติดเชื้อกับผู้บริหารและผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัย University College London สหราชอาณาจักร โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาทีของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปยังสถาบันภูมิคุ้มกันและการปลูกถ่ายอวัยวะ มหาวิทยาลัย University College London หรือ ยู ซี แอล กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร โดยมีศาสตราจารย์เจอรันลีส รองอธิการบดีฝ่ายกิจการวิจัย นวัตกรรม และความร่วมมือระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัย ยู ซี แอล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ และศาสตราจารย์เอมมา มอริส ผู้อำนวยการแผนกการติดเชื้อและภูมิคุ้มกัน เฝ้าถวายช่อดอกไม้ เพื่อส่งหารือเกี่ยวกับการวิจัยด้านโรคติดเชื้อ ตามคำกราบทูลเชิญของมหาวิทยาลัย
I'm the Vice Provost for Research, Innovation and
ในการนี้ศาสตราจารย์เจอ รันลีส รองอธิการบดีมหาวิทยาลัย ยู ซี แอ ลกล่าวว่า
I'm the Vice Provost for Research, Innovation
รู้สึกปลื้มปิติเป็นล้นพ้น
and
ที่ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
this year
เสด็จมาเยือนมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล อีกครั้งหนึ่ง เพื่อย้ำถึงความสำคัญของความร่วมมือด้านวิชาการ และการวิจัยที่เป็นรูปธรรม และมีศักยภาพในการขยายตัวได้อีกมาก ด้วยพระปณิธานในการแก้ไขปัญหาสุขภาพของประชาชนชาวไทย ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคร้ายต่างๆ โดยทรงแสวงหาความร่วมมือกับสถาบันชั้นนำระดับโลก
Your Excellencies, I'm going to hand over to Professor Emma Morris, who will now talk about
ในการวิจัยและ คิดค้นนวัตกรรม นำไปใช้แก้ไขปัญหาของผู้ป่วยให้เกิดประโยชน์สูงสุด
I'm the Vice Provost for Research, Innovation
ซึ่งมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของโลกด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ ปัจจุบันมีนักศึกษาจำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าสิบแปด คน ทั้งจากสหราชอาณาจักรและประเทศต่างๆทั่วโลก รวมทั้งยังเป็นสถาบันอุดมศึกษาในสหราชอาณาจักรที่มีจำนวนนักศึกษาไทยมากที่สุดจำนวน สองร้อยเก้าสิบ คน ด้วยการเรียนการสอนที่เชื่อมโยงงานวิจัยในห้องปฏิบัติการสู่การประยุกต์ใช้จริง อีกทั้งมีสถาบันภูมิคุ้มกันและการปลูกถ่ายอวัยวะที่มีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย ออกแบบเพื่อรองรับการทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเชื้อโรคในระดับสูงสุด และมุ่งเน้นงานศึกษาวิจัยด้านระบบภูมิคุ้มกันบำบัด ระดับเซลล์ จีน และการดัดแปลงพันธุกรรม ที่เป็นองค์ความรู้ใหม่ สามารถนำผลวิจัยไปพัฒนาและใช้ในการรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาล
And of course, Your Excellency, it was a pleasure to meet you and to welcome you to U C L earlier. Now we have the honour of you, Your Royal Highness, visiting us once again to celebrate the very strong friendship and the incredible partnerships that characterise the relationship between the U K um, and um, Thailand. Today's meeting serves to showcase our expertise in immunity and transplantation. It's interdisciplinary research that Your, Your Royal Highness will be familiar with from the Chulabhorn Research Institute's work. It's about seeing the facilities that make this possible and the close engagement between U C L, the Royal Free Charity, and the Royal Free London N H S Foundation Trust that we will visit later. This building brings together all of that excellence of the hospitals and the research excellence of the scientists in cell, tissue, and gene therapeutics.
ศาสตราจารย์เอมม่า มอริส ผู้อำนวยการแผนกการติดเชื้อและภูมิคุ้มกัน ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงภารกิจของสถาบันภูมิคุ้มกันและการปลูกถ่ายอวัยวะ มหาวิทยาลัย ยู ซี แอล ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยที่มีห้องทดลองที่ทันสมัย เป็นอันดับต้นของสหราชอาณาจักร ปัจจุบันดำเนินการค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับความผิดปกติของภูมิคุ้มกันที่ก่อให้เกิดโรคชนิดต่างๆ เช่นโรคแพ้ภูมิตัวเอง หรือ เอส แอล อี เบาหวานประเภทหนึ่ง และเพื่อการศึกษาในเรื่องโรคซึ่งเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อ สถาบันแห่งนี้มีตึกปฏิบัติการ ซึ่งได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงวิทยาการที่ก้าวหน้า และรองรับการวิจัยในด้านที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยสำหรับความเสี่ยงสูงระดับ สาม วิจัยเชื้อโรคร้ายแรงอาทิ เอช ไอ วี โควิด สิบเก้า ไวรัสตับอักเสบ บี และไวรัสตับอักเสบ ซี โดยมีกลุ่มนักวิจัย ยี่สิบห้ากลุ่ม รวมบุคลากร สองร้อยยี่สิบ คน
Because one of the important aspects of our immunology research here is understanding the immune response to pathogens, as well as understanding the immune response to transplanted organs and understanding what happens when the immune response is dysregulated in the context, for example, autoimmunity. We also have interaction and teaching space. But a research institute and department is not just a building, it's the people. And we are extremely fortunate to have a group of some of the most able immunologists, um, infectious disease researchers in the U K and globally. And this is the heart and the soul of our division and our institute.
ซึ่งศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงให้ความสนพระทัยเป็นอย่างยิ่งด้วยทรงมุ่งหวังที่จะนำองค์ความรู้ในการพัฒนางานทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์
Division more broadly,
สามารถนำไปประยุกต์ใช้ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย พัฒนาระบบสาธารณสุขของประเทศให้เทียบเท่าทัดเทียมระดับสากลโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทอดพระเนตรงานแสดงสินค้ามาเชดูฟิล์มในงานคานฟิล์มเฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม ณ เมืองคานสาธารณรัฐฝรั่งเศส
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังปาเลเดเฟสติวัล ณ เมืองคาน สาธารณรัฐฝรั่งเศส ทอดพระเนตรงานแสดงสินค้า Marché du Film ในงานคานส์ฟิล์มเฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม ตามที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กราบทูลเชิญ โดยมีนายกิรติรัชโน ปลัดกระทรวงพาณิชย์ นายภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ นางปริยากรสังฆวณิช ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและส่งเสริมธุรกิจบริการ และผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้นำผู้ประกอบการอุตสาหกรรมภาพยนตร์แอนิเมชันและธุรกิจบันเทิงที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบ บริษัทเข้าร่วมเป็นครั้งที่ สิบหก เพื่อจับคู่เจรจาการค้า Business Matching ภายในคูหาประเทศไทย เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการส่งเสริมตลาดธุรกิจดิจิทัลคอนเทนต์และธุรกิจเกี่ยวเนื่องสู่ตลาดต่างประเทศ กิจกรรมส่งเสริมธุรกิจบันเทิงไทยในงานคานฟิล์มเฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการสร้างโอกาสทางการค้าแก่ผู้ประกอบการไทย และขยายช่องทางการตลาดต่างประเทศ ทั้งการซื้อขาย การลงทุน การร่วมผลิตระหว่างประเทศ การรับจ้างผลิต การสร้างเครือข่ายทางธุรกิจตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ และขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ให้เชื่อมโยงและพัฒนาต่อยอดสู่การสร้างธุรกิจอื่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเจรจาธุรกิจของผู้ประกอบการภาพยนตร์ไทยในงานคานฟิล์มเฟสติวัล สองพันยี่สิบสอง เกิดการจับคู่เจรจาการค้าจำนวน สองร้อยแปดสิบสาม นัดหมาย สร้างรายได้มากกว่า แปดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท สินค้าและบริการที่ได้รับความสนใจได้แก่ การร่วมผลิต การขายลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ การรับจ้างผลิตผลงาน และ Post Production มีประเทศที่เข้าร่วมเจรจาการค้ากับผู้ประกอบการไทยสูงสุดได้แก่ ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา เกาหลี มาเลเซีย และอินเดีย งานแสดงสินค้า Marché du Film เป็นตลาดซื้อขายภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปที่จัดขึ้น ภายใต้งาน Cannes Film Festival งานเทศกาลภาพยนตร์ที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุด ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบหก มีนักธุรกิจในวงการภาพยนตร์จากทั่วโลกเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คน ผู้เข้าร่วมงานส่วนใหญ่มาจากภูมิภาคยุโรป รองลงมาคือสหรัฐอเมริกา ภายในงานมีกิจกรรม เช่น การเจรจาการค้า การสัมมนาศักยภาพ และแนวโน้มธุรกิจการเจรจาเพื่อการร่วมทุนสร้าง และการนำเสนอผลงาน ทั้งนี้จากการดำเนินงานจับคู่เจรจาการค้า ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา มีการจับคู่เจรจาการค้าแล้วจำนวน สองร้อยสี่สิบ นัดหมาย สร้างมูลค่าการค้ากว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ล้านบาท โดยมีประเทศที่สนใจเข้าร่วมเจรจาการค้ากับผู้ประกอบการไทยสูงสุดได้แก่ จีน สหรัฐอเมริกา และญี่ปุ่นตามลำดับ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
โครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จัดประกวดผลงานเขต และชมรม To be Number One ในชุมชนกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ที่โรงแรม The Emerald นายขจิตชัชวานิช ปลัดกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีประกาศผล และมอบรางวัลพระราชทาน การประกวดผลงานเขต To Be Number One กรุงเทพมหานคร และชมรม To Be Number One ในชุมชนกรุงเทพมหานคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก่ผู้ชนะการประกวด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อนำเสนอผลงาน การดำเนินโครงการตามแนวพระดำริ ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาธรรมพรรณวดี และเป็นการขับเคลื่อนโครงการเพื่อเข้าถึงเยาวชนกลุ่มเป้าหมาย ทั้งกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มเสพ โดยปีนี้เป็นปีแรกที่เริ่มการประกวดผลงานเขต To Be Number One มีเขต To Be Number One ดีเด่นที่ผ่านเข้ารอบระดับประเทศจำนวน ห้า เขต จาก สี่สิบ เขตที่เข้าร่วมการประกวด ส่วนการประกวดผลงานชมรม To Be Number One ในชุมชนกรุงเทพมหานคร มีชุมชนเข้าร่วมการประกวด ห้าสิบเจ็ด ชุมชนจาก สี่สิบเจ็ด เขต มีชุมชนต้นแบบที่สามารถรักษามาตรฐานผ่านเข้าสู่การประเมินในระดับประเทศ สิบ ชุมชน และชุมชนดีเด่น เป็นชุมชนใหม่ที่ผ่านเข้ารอบระดับประเทศ สิบ ชุมชน ทั้งนี้กรุงเทพมหานครสนับสนุนการดำเนินโครงการ To Be Number One เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายเยาวชนไทยเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด โดยการประกวดครั้งนี้ได้พัฒนาเกณฑ์ตัวชี้วัดเป็นแนวทางสำหรับเขตในการดำเนินงานด้านการเสริมสร้างคุณลักษณะเยาวชน ให้มีทั้งความเก่ง ความดี และมีความสุข ที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด รวมทั้งส่งเสริมให้กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ ได้รับโอกาสและกลับคืนเป็นคนดีของสังคม จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันธนาสรอมาตยกุล ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ